เก็บเอาเลยทุกคน เริ่มดำแล้วเนาะ ใส่เฮ็ดขนม แถมแถมแถม เอาไปหมก ป๊าด งามเลย งาม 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 งามอีหลีทุกคน สบายดีพี่น้อง มื้อนี้รัฐสิพาทุกคนมาเอาดอกดินไปเฮ็ดข้าวหลามเนาะ เห็นพี่น้องบอกว่า ดอกดินน่ะมันสิมีสีงามเวลาเอาไปนึ่งใส่ข้าว มื้อนี้เฮาก็เลยสิเอาไปเฮ็ดขนม หรือว่าเอาไปเฮ็ดของหวานนะพี่น้อง บั้งข้าวหลาม มา เดี๋ยวเฮาสิเก็บเอาเลยทุกคน มื้อนี้ถือโอกาสมาหาเห็ดแล้วก็มาเอาดอกดินพร้อม อยู่บ้านเฮาบ่ค่อยมีเลยพี่น้อง ต้องอยู่บ่อนอุดมสมบูรณ์อีหลี อันนี้ดอกเหี่ยวแล้วนี่ บ่หอมบ่หยังเลย เก็บเอาเลยทุกคน คันเฮาเก็บดึงมันสิถอนขึ้นมาเบิดต้นเลย งามแฮงทุกคน <laughs> รัฐบ่ได้เคยกินเลยนี่พี่น้อง พอแล้วมั้งเนาะ หลายแล้ว ไปก่อน ใส่กระต่าไปเลย เต็มกระต่า ออกก่อนมัน มาเฮ็ดบั้งข้าวหลาม งามเฮ็ดต่อ พี่น้อง หลังจากไปเก็บดอกดินมาแล้ว ตอนนี้แม่กำลังสีข้าว รัฐสิไปตักเอาข้าวมาสี ไปเฮ็ดบั้งข้าวหลาม ว้าว ข้าวยังเหลือหลายอีหลี สิฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้ว อันนี้เป็นข้าวเก่าพี่น้อง บ่แม่นข้าวใหม่ จักหน่อยอีกประมาณ 15 มื้อ ขอบอกก่อน ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งก็ได้กินข้าวใหม่แล้วพี่น้อง ช่วงนี้ข้าวใหม่ปลามัน ไหนคะ ลองเห็นแล้ว ดยวสิล้างขี้แกบออกก่อนพี่น้อง ขี้แกบนี่อยากมีอยู่ เพราะว่าก่อนเฮาสิไปหม่าข้าว เฮาต้องล้างหลายๆ น้ำก่อน คือบ่ค่อยมีขี้แกบปานใดเนาะ แต่เก่าน่ะหลายหลาย ไป บัดนี้เฮาสิเตรียมแล้วล่ะพี่น้อง นี่ ดอกดินที่เฮาเก็บมาแต่ป่าทุกคน เดี๋ยวรัฐจะเอามาคั้นย่องใส่น้ำเนาะ บางคนอาจสิตำ แต่รัฐบ่ได้ตำใส่ครก มันสิเป็นความกรอบแบบหักป๊อกๆๆๆๆนะ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆเด้อ นี่ เฮาบ่ได้ตำเด้อ ย่องเอา เอาสิใส่ถุงมือนี่ เพราะว่าเขาสิมีสีแหล่หรือว่าดำเลยทุกคน ซั้นมันสิติดมือเฮา ย่องเลยเนาะ ย่องเอาก็ได้ เด้ มันก็เริ่มดำแล้วเนาะ อันที่เฮาเก็บมื้อวานนี่มาเบิ่งในมือน่ะก็ดำๆ พี่น้อง อันนี้หมากมันเด้นี่ นี่แม่นเบิดเลยนี่ หมากมันนี่เอาใส่ได้อยู่บ่ หมากมันหรือว่าเกสรมันหว่างกลาง รัฐก็บ่เคยกินพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้มันสิพาแหล่เนาะ คือแหล่คักแท้นี่ หมากตัวนี้คือแหล่ หมากตัวนี้คือขาว บ่ฮู้คือกันเด้อ ไป ย่องมัน บั้งข้าวหลามดอกดินพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิตเด้นี่ เนี่ยกดดันเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ จักแม่นอีหยังอันนี้นะ มือก็เปื้อนซะไปบ่ได้ ซนอยู่ <laughs> อยากซ่อยบ่ ซ้อนผู้ใดอย่ามันลง ลงไปเลย อยากเข้าอยากหลายโพดจั่งใดก็บ่ฮู้
พอดีแล้วค่ะ
ว้าว มันมีตะกอนมันหลายเนาะ บ่กล้าเอามือจับพี่น้อง ย้านมันดำ <laughs> ไป ปะไว้บัดนี้ ประมาณพู้นแหละทุกคน 2 ชั่วโมง เพราะข้าวยามนี้มันนานไหม้เนาะ ไปหากินข้าวก่อน จั่งสิออกไปตัดไม้ไผ่เฮ็ดบั้งข้าวหลาม เดี๋ยวสิมาในบักถั่วไว้ก่อนทุกคน ทุกคน ตอนนี้กะข้าวเฮาน่ะไหม้แล้ว ได้ประมาณ 3 ชั่วโมง ทุกคน คันลมเข้าไหม้นี่พอแฮง ไป เดี๋ยวเราสิเสิร์ฟเลย บ่เคยกินจักเทื่อเลยพี่น้อง ตอนนี้กำลังเห็นเขาเจ้าเก็บมาเฮ็ดกินหลายหลาย หลายคนก็เห็นแบบสีสันมันเป็นตาแซ่บนะ ไผก็อยาก ขนาดสาวรัฐก็ยังอยากกิน มันงาม พอดีเต็มหวดเลยเนาะ บ่ต้องนึ่งใส่เฮ็ดขนมหวาน นึ่งกินซื่อๆก็สีสันงามเนาะ เสียงหมูไห้ ค้างไว้พี่น้องพู้นแหละ เดี๋ยวเราสิไปพันเอาบั้งข้าวหลามก่อนทุกคน หรือว่าไม้ไผ่นั่นแหละเนาะ ไป เอาลำนั่น นั่นๆๆ เห็นอยู่พี่น้อง ตัดง่ายอยู่บ่ บ่ได้เอาของคันไดมานำ ออก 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 ออกมาพี้ติ อึ๊บ มันคาเครือ เด้ เข้าได้แล้ว แปลงทางก่อน นี่พี่น้อง ไม้ตัวนี้ เอาแต่ขาเลย ไม้ที่เฮาสิเลือกเอามาเฮ็ดบั้งข้าวหลามนะทุกคน ต้องเป็นไม้ไผ่ที่ว่ามันเป็นหน่อหรือว่าเป็นเหี่ยวปีนี้เนาะ บ่ซั้นมันสิบ่มีเจียแล้วก็บ่หอมทุกคน แล้วก็บ้านเฮาน่ะมันบ่มีไม้บั้งข้าวหลามทุกคน ส่วนหลายเขาเจ้าก็สิเอาไม้ไผ่บ้าน แล้วว่าไม้ปีนี้นั่นแหละ ลำก็ยาวพอสมควร บ่ได้แม่นแต่ว่าเอาไปเฮ็ดบั้งข้าวหลามได้พี่น้อง เฮาตัดลงมาแหละ เอาไปจักตอกก็ได้ หนามก็หลาย ไม้ไผ่อันนี้นะ สั่งๆ ตัดเลยเนาะ ว้าว อึ๊บ พี่น้องบอกว่า สาวรัดเวลาดึงไม้ห้ามดึงเข้ามาหาตัวเองเด็ดขาด มันสิสับเอิก อันตรายถึงชีวิตได้ทุกคน
สอง สาม หนึ่ง
สอง สาม เพื่อสิได้
ยกมาเลย อ่ะ ลงห้อง
ลงห้องเลย ว้าย เรียบร้อย อีกงาม เอาก่อนพี่น้อง ส่ำนี้ก็พอบ่ ลิไว้เขาไว้เฮ็ดตอกก่อน ดุ <laughs> เลี้ยวแล้วพี่น้องไป หนักเติบเลยเด้พี่น้อง ไม้ใบดิบ ไป หลีกตากล้อง ได้กินสมใจแล้ว นี่บ่ อึ๊บ
หนึ่ง
สอง สาม <laughs> เดี๋ยวสิตัดบั้งข้าวหลามก่อนพี่น้อง ตัดเอาไม้มาเลย แมง <laughs> ดำคือหลืออยู่ของมัน คันมีเลื่อยนะ เลื่อย เลื่อยพี่น้อง จะงาม นี่งามอยู่จัก เบิ่งดู เออ งามพี่น้อง
เอียงบ่ได้
งาม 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 งาม
ซื้อนี่ก็ได้
เพราะว่าต้องค้ำเนาะ ลืม ลืม ลืม
มีน้ำไหมล่ะ
เสียงดังชิดเลย ฮะ คือมีเสียง แตกละบั้ง บั้งนี่ โอ้ย บ่ให้แตกนี่นะ มันคือแมงบ่ ฮะ เนาะ ตัวนี้งาม ได้สองบั้งแล้วพี่น้อง เสียดายได้ถอกถิ่ม มาทุกคน เดี๋ยวจะให้สาวลอยตัดไม้ไผ่ก่อน ลัดสิไปสุมฟืนใส่หวดเขาก่อน เพราะว่าบ่มีถ่าน <laughs> ตอนนี้ไฟดับแล้ว เปลี่ยนกันตัดพี่น้อง สาวลอยตัดบัดนี้ ไป เอาไปแบบพุดเอาไว้ใส่ ต้มในหมากถั่วถ่าอยู่พี่น้อง ไป บั้งข้าวหลาม <laughs> อย่ามันตกปลุงปลุงปลุง ถ้ามีน้ำก็บ่เอาก็ได้ เฮาก็มีสิทธิ์เลือกอยู่ อย่ามันเน่าเด้ อย่ามันเหม็น โอ้ ฮัลโหล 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 เทส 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 ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ มากินบั้งข้าวหลาม เทิงเลี้ยงโต่งลมเด้ น้ำมันย่อยสดๆ อยู่ ป้า ดำเด้อ จักบั้ง เดี๋ยวสิเช็ดบั้งข้าวหลามให้มันเกลี้ยงก่อนพี่น้อง <laughs> ผ้าก็เป็นอันซักเอามาแต่หัว นี่เช็ดให้มันงาม โอ้ เสียงน้ำมะพร้าว ทางหน้าผามะพร้าวพี่น้อง คันลมเข้าแล้วมันบ่อยากติดเจี้ย แต่ลัดว่าบั้งข้าวหลามนี่มันบ่แม่นนำลมเด้อลัดนะ ถ้าเฮ็ดมานะ คันมันยังฮ้อนนะ ผ้ามันบ่ติดเจี้ย ถ้ามันเย็นแล้วนะมันติด พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งสีข้าวเนาะทุกคนว่ามันสิสีงามคือเขาเจ้าเฮ็ดหรือบ่เนาะ แถมแถมแถม ป๊าด สีงามเนาะ ถือว่าบ่เข้มปานใดลัดว่า เดี๋ยวเฮาสิซิกก่อน อึ๊บ ยังแข็งอยู่ข้าวนะ เออ บ่แหล่ปานใดซ้ำ มันน่าสิสีมันบ่อยากแหล่เนาะ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดน่ะแหล่งามๆ เฮาถือว่าบ่ได้แหล่ปานใดเด้นี่ แต่ก็โอเคอยู่ เพราะว่าดอกมันเฒ่าแล้ว ไป
อุ้ย แหล่กว่าเก่าอีก
น่าจะสุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวลัดสิเอาไปส่วยก่อนบัดนี้ ไป ว้าว บ่ค่อยดำปานใดเนาะ ป๊าด อยู่เต็มคันชามบัดนี้นะ เฮ็ดได้สิกินเบิด ว้าว ทุกคน มันดำเนาะ บ่ค่อยแหล่ปานใดซ้ำ
เป็นสีที่แบบเอาเก็บมาเลย
แม่น อยากกระแดงอะไรนี่ เพราะว่ามันเป็นข้าวอันเก่าแล้วก็มันถืกลมพี่น้อง ถืกลมมันอยากกระแดง หากแต่ว่าสีมันสิเข้มกว่านี้เนาะ ถ้าแม่นดอกมันยังอ่อนๆ นะ ตอนมื้อน่ะเฮาเห็นทำอิดน่ะพอดีเลย แต่ก็โอเคอยู่ทุกคน ส่ำนี้ก็เพราะว่าเฮ็ดบั้งข้าวหลามเด้ ครั้งแรกเด้สิได้กินนี่ ลองซิมเบิ่งก่อน ก็รสชาติปกติ <laughs> ปงในถั่วดำแล้วพี่น้อง มาเอาฟืนบัดนี้ ซอยกันหลายคน <laughs> หนาวบ่ เอาชมพู่ พอแล้วบ่ลอยส่ำนี่ เดี๋ยวเราสิมาตัดเอาไม้ค้ำก่อน ตัดไม้ค้ำก่อนทุกคน ไม้ค้ำเฮ็ดหลักเผาบั้งข้าวหลาม ว้า เกือบแม่นบ่มีชีวิตอยู่ เห็นอยู่ผ้าตะเลิน เป็นหยังเดี๋ยวนี้สงสัยเพิ่นบ่อยากให้จับพร้าจับมีดเนาะ มันตะเลินใส่ตัวเองอยู่ เว้าคือแล้วเขาบ่อยากจับพร้าจับมีด ที่แท้แล้วตัวเองน่ะบ่ระวัง อันนี้ไม้สะลอย พอดีอยู่บ่ ไปพี่น้อง ไปเฮ็ดหลักเผาบั้งข้าวหลาม ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วพี่น้อง ขุดบ่อนนี้ เฮาสิเอาผางเสาบ่อนนี้ ขึ้นเลิกเนาะ <laughs> ປາດ ບໍ່ສູງໂພດບໍ່ໄດ້ລອຍ. ບໍ່ສູງບໍ່?
ເອົາສ່ຳບັ້ງຂ້າວຫຼາມ ເອົາສ່ຳ
ບັ້ງຂ້າວຫຼາມມາແທກດູຕົ້ນ.
โอ้ย มันสูงกว่านั่นน่ะ เอาลงอีกหลัก จับ จับ จับ
ພັງແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ແທກແລ້ວບັດນີ້ ພໍດີເນາະ. ບັດນີ້ດັງໄຟກ່ອນພີ່ນ້ອງ ດັງໄຟແລ້ວຈັ່ງຊິໄປປຸງລົດຊາດບັ້ງຂ້າວຫຼາມ ລົດຊາດບັ້ງຂ້າວຫຼາມວ່າຊັ້ນ ລົດຊາດເຂົ້າທີ່ເຮົາຊິໄປເຮັດບັ້ງຂ້າວຫຼາມ. ເພື່ອເຮົາເຮັດບັ້ງຂ້າວຫຼາມແລ້ວ ໄຟມັนກໍຊິຕິດ ແລ້ວກໍລຸກເປັນຖ່ານນຳ. ບັນຍາກາດພໍດີເລີຍພີ່ນ້ອງ ພໍດີຢູ່ນີ້ເບິດຄືນ. ສຽງເປີດຂວດນ້ຳກະທິ ໃສ່ກະທິກ່ອນພີ່ນ້ອງ ອັນໃດກໍຢ່າງ ໃສ່ກະທິກ່ອນ ໃສ່ນ້ຳຕານກ່ອນທຸກຄົນ. ອັນນີ້ນ້ຳຕານນະຂຶ້ນຢູ່ກັບລົດຊາດຫວານຫຼືໜ້ອຍເນາະ ຜູ້ໃດມັກຫວານກໍໃສ່ຫຼາຍ. ຕາມດ້ວຍໃນໝາກຖົ່ວທຸກຄົນ ເກືອຂາດບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮັດຂອງຫວານ ຕັດຄວາມລ່ຽນຂອງຫວານຫຼາຍ. ປາດ ເຂົ້າຈົນແຫ້ງເບິດ ເພື່ອເຮົາຊິໄດ້ປຸງ. ແຕ່ວ່າມັນກໍຊິອັນ ຍັງຮ້ອນຢູ່ເນາະ ເກັບຄວາມຮ້ອນໄດ້ດີເລີຍ. ດຽວເຮົາຊິກະລົນນ້ຳກະທິ ນ້ຳຕານ ແລ້ວກະເກືອ ໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນກ່ອນທຸກຄົນ ໃຫ້ມັນໄດ້ລົດຊາດກ່ອນເນາະ ແລ້ວຈັ່ງຊິເອົາມາຮ່າຍໃສ່ບັ້ງເຂົ້າຫຼາມ. <laughs> ສູດອາດຊິບໍ່ຄືກັນເດີທຸກຄົນ ຈັ່ງໃດກະເອົາໄປເຮັດໄດ້ ຖ້າຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍກິນແລ້ວຢາກກິນນະພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງຄລິບນີ້ແລ້ວຢາກກິນເດ້ ວ່າເອົາສູດສາວລັດໄປເຮັດໄດ້ເດີ. ຖ້າຜູ້ໃດທີ່ວ່າມີສູດຄັກກວ່ານີ້ກໍຄອມເມັນເດີພີ່ນ້ອງ. ບາງເທື່ອເຂົ້າໃໝ່ເຮົາອາດຊິໄດ້ເຮັດໃໝ່ອີກ ບັ້ງເຂົ້າຫຼາມ ບໍ່ໄດ້ເຮັດແຕ່ຄລິບນີ້ຄລິບດຽວເດ້ ຍັງມີຢູ່ຄລິບທີສອງອີກ. ອັນນີ້ເຂົ້າເກົ່າທຸກຄົນ. ຕາເວັນຕົກດິນພີ່ນ້ອງ ເຮັດຕັ້ງແຕ່ຕາເວັນຢູ່ປາຍຄືພຸ້ນ ເຮັດຕັ້ງແຕ່ຕາເວັນຢູ່ຄືພຸ້ນ.
ຕັ້ງແຕ່ 3 ໂມງ.
ໃສ່ຢູ່ໄມ້ ແຕ່ວ່າລົມດັງ <laughs> ຢູ່ ກໍວ່າຢູ່ ຫາຍບັ້ງເຂົ້າຫຼາມບໍ່ດົນ
ເຂົາຖ້າບໍ່?
ອອກຈາກບັ້ງເດ້ ເວົ້າໃນບັ້ງເຂົ້າຫຼາມຈັກໜ້ອຍນ້ຳລາຍຊິຍ້ອຍໃສ່. <laughs> ແຊບແນ່ນອນ ທີ່ສຳຄັນຫວານ. ຈູງງົວມາແລ້ວຊິຕີງົວ ມັນບໍ່ເມືອເນາະ ມັນຢາກກິນຫຍ້າ. ເຮີ້ຍ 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 ລາວຄືບໍ່ໄລ່ມັນຊະ? ງົວມັນບໍ່ເມືອລະ ຍິກຄິ້ວໃສ່ມັນບໍ່? <laughs> ລາວລ້ຽງງົວລະຄ່ຳມັນກໍເມືອເບິດ ເຫຼືອແຕ່ຊຸມເຮົາແຫຼະ. ມື້ແລງຄັນບັ້ງເຂົ້າຫຼາມບໍ່ສຸກນີ້ ເອົາຜ້າຫົ່ມມານອນເຜົາໄດ້ລອຍ. ເນາະ ຄັນບໍ່ຕຸ້ມຜ້າຫົ່ມນີ້ບໍ່ແຮງ ໜາວ. ປົກກະຕິແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ ຂູດໝາກພ້າວປົກໜ້າບັ້ງເຂົ້າຫຼາມ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ບໍ່ມີໝາກພ້າວ ເພາະວ່າສາວລອຍເພິ່ນເອົາໝາກພ້າວມາແລ້ວ ໝາກພ້າວນະເນົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນົ່າຈົນສົ້ມ.
ຜ່າຢູ່ເຮືອນນະບໍ່ເນົ່າ.
ອີລອຍວ່າຊິອອກຊ່ອຍໜ້ອຍໜຶ່ງກໍບໍ່ໄດ້ນະ ໝາກພ້າວກໍເນົ່າຊ້ຳ <laughs> ກໍເລີຍຖິ້ມຊື່ໆ.
พี่น้อง บั้งข้าวหลามหลาย บ่หลายเท่าอันข้าว เบิ่งคักแล้วนะ ข้าวยังเหลือบักหลายเนาะ
ยัง
เอาไปหมกใส่ใบตองบ่ได้บ่
เออ บ่ได้ มันได้แล้ว ใส่หลายบ่ได้แล้ว
เผื่อน้องแซ่บก็สิยอมให้สาดหมุ่นก็สิไว้ ป้า
พอละ
พอได้พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เด้
มันคือมีน้ำ
เขาเจ้ามาถ่ากินเบิดบ้านเด้อ
อ๋อ คือมีน้ำ
บั้งข้าวหลามเบิดแล้ว เอามาเบิดแล้วแปะ
อยู่เถียงยังสอง
เออ
ต้นเทียนเด้
ต้นเอามาแม่ต้นบั้งข้าวหลามนะต้น ย่านมันฟูหมอก ยัดแน่นๆ บ่ มันสิบ่แตกบ่
บ่เข้าไปแล้ว
เฮ็ดกระสอบแปรปีกายมันระเบิดปลูดปลูดออก
มันเป็นของ
บ่แม่นมืออาชีพพี่น้อง เออ ลืมบอกให้เขาเอาถ่านมา เอาถ่านไฟนะพี่น้อง มันอาจสิสุกไวกว่า
โอเค
พี่น้อง ประมาณ 2 ชั่วโมงบ่จ้ะ น่าจะได้กินเนาะ มื้อนี้กะพิเศษสุดวันเกิดสาวลอยพี่น้อง สาวแปรกำลังไปซื้อเค้ก Happy Birthday เพิ่นเด้อทุกคน นี่บัดนี้นะพี่น้อง ระหว่างถ่าบั้งข้าวหลามสุก มาฉลองวันเกิดสาวลอยเป่าเค้กก่อน Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เป่า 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 ร้อยเป่าตัวนี้ เอ้า คือหมอดแล้วตัวนี้ เบิ่งได้ ได้พาเป่า มันหมอดแล้วตัวนี้
ยังบ่มีตัวนี้
เดี๋ยวกิ่ง หาร้อยเป่ากันตัวนี้ นี่กิ่ง
เป่าหมดแล้ว
โอเคแล้ว หมดอธิษฐาน พี่น้อง
ตั๊กแตน
ตอนนี้ก็กินเค้กสิบ่อิ่มก่อนบั้งข้าวหลามบ่เนี่ย
บ่อิ่มดอก
อิ่ม เอ้ยนะอิ่มแล้ว เอ้ย วันเจ้าของวันเกิดพี่น้อง มีฮอดน้องไผ่แล้วก็หลาน ส่วนหลานก็จะกินฮอดตุ๊กตาพี่น้อง
กินบ่ได้
เดี๋ยวว่าก็มาพี่น้อง มื้อนี้อบอุ่น มาอบอุ่น
เอามาใส่เบ็ดแล้วก็มาขอกินข้าวหลามนะเขาเจ้าเลย
พอดีวันเกิดสาวลอยได้กินเค้ก
ว่าหันมากินกันก่อน
แต่ว่านางลูกสาวเฮาเนาะ มื้อใดก็เป็นวันเกิดเพิ่นเบิด
หลานละมากมากกันนะ วันเกิดคันเป่าเค้กนะ เป่าได้เบิดมื้อเนาะ
มากกว่าของนั่นนี่
บั้งข้าวหลามกำลังฟดพี่น้อง จัดๆ อยู่ ใกล้สิสุกแล้ว ตอนนี้ก็จี่เฟืองพร้อมกินเค้กแล้ว ว่ายังอยากเข้า งามอีหลีพี่น้อง บรรยากาศยามแลง ตอนเผาบั้งข้าวหลาม เดือนเคียงดาว อีแม่เพิ่นว่า คนสิมีคู่หลาย ผู้บ่าวผู้สาวสิแต่งงาน เห็นอีแม่พาเว้าดอกพี่น้อง อันนี้เราก็บ่ฮู้ <laughs> แต่ว่านี่คือธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะ งามอีหลีพี่น้อง เป็นใจคัก ตอนนี้มืดแล้วทุกคน บ่เห็นหยังเลย เห็นแต่ท้องฟ้า พี่น้อง นั่งถ่ากินบั้งข้าวหลาม เผาบั้งข้าวหลาม โอ้ย ป้าหนาว อย่าดึงออก ป้าหนาว หนาว อากาศมันเย็น
เข้า เข้า เข้า
บั้งข้าวหลามน่ะพอกินแล้วบ่ลอย
ขาเคาะใช่ป่ะ
เอาออกมาผ่าก่อนไปเด้อ
หารถ
เอาออกมาผ่าก่อนเนาะ เอาต้น ลุก
ลุกลุกลุก
ใส่น่องก่อน
ตัวนี้น่ะแตก
นี่เอาตัวนี้ทำจับ
มา มาเดี๋ยวก่อน
ป๊าด เดี๋ยวไปไกล
อย่าไปไกลสัตว์เด้อ
ป๊าด จนเป็นไพ
เอาน้ำเหมาะนะก็ได้
ขนาดบั้งข้าวหลามนะ คันถ้าเผาใหม่ๆ นะมันฮ้อน มันบ่อยากติดกาบมัน คันมันเย็นแล้วมันไคแน่
นี่ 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 อิงแบบนี้ก็ได้ เออ บ่แม่นแล้ว เออ เอาออกไปเลย บางหน่อย
หมากะเห่า
หน้าบักเอิญเออ เห่าบ่ได้นะ
เอาออกเบิดบ่
เออ เอาออกเบิด มันใหม่เด้อ
เดี๋ยวสลอยพาเบิ่งพี่น้อง ป๊าด ผ่าบั้งข้าวหลามนะ ไฟแตกจาก ผ่ามีอันเดียวพี่น้องเอ้ย หลายคนพี่น้องเอ้ย ม่วน มันบ่เหงา เฮ็ดบั้งข้าวหลามกินหลายคนก็แซ่บ ได้บรรยากาศ ลมหนาวมาแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่นานี่หนาว ขึ้นไปอยู่เทิงเถียงนี่เย็นจ่อยๆ เลย
เฮ็ดบั้งข้าวหลาม
ออกจากกองไฟบ่ได้ อยู่ไฟน่ะคือว่าฮ้อน บัดขึ้นไปเถียงบัดหนาว มันติดจะบ่ โอ้ งามอยู่เด้
ก็ลืมว่าสิฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วก็ปูมันมัน
แม่น เอามาอ่อม
บ่ว่าสิกะปูบ่ว่าหยัง หาง่ายเบิดนั่นนี่
ใส่ลอย บั้งข้าวหลามเป็นรสชาติ
นั่นแหละ
ป๊าด งามเหลืองสลอย คือดาวนี่
เขายังไม่ลงมายามมันเด็ด
บั้งข้าวหลามบ่เนี่ย
ข้าวหลามหน่อย
มันคือก็เป็น
หอมเด้
เยี่ยมเลย
โถ
เรื่องว่าแม่น แม่น
กลางๆ นะ
ยังออกลูกมันฮ้อน
เมื่อไม่ใส่
แหม
ให้มันหวานๆ นะพอดี
เหยียบไผ่ได้
มัน
โอ้โห ไปใช้มาพี่มาอยู่ไผ่พี่
หมดลังกัน
บ่เห็นหุ่งเลยไปทางนั้น
จริงมันบ่อยู่ไผ่เนาะ มันอยู่กลาง
บ่หวานแฮง
มันมีไฟ
มันมีไฟด้วยแหละ มันอันนั้นอยู่ เออ มันถั่วนะพี่น้อง มันต้มจนสุกเป็นหยังมันก็หย่ำตุบๆๆๆ อยู่
เนาะ
มันบ่นุ่ม
เฮาก็ยังว่า
คือว่าหมาอะไรเนาะ
พอเสียงเครื่องบ่นุ่มเนาะ
มักถั่วบ่นุ่ม
บ่แม่นแนวมัน
บ่ติดปานใด
เป็นแบบงาม
อิ่มๆ มาเลย
บ่ติดเด้อ
ขายปลาไปให้ไผ
มันไม่อยากติดเลยฮะ
นั่นเลย
อยากแตะคือ
เอาไปช่องรถไหม
เสียงบ่ต้นผิดกับหมาพี่น้อง
บ่มีผู้สาวรถกับหมา
บ่มีผู้สาวแล้วผิดกับหมา
มาชิมมันแต่คนนั่งกันกินนะ
น่ารักหน่อยเดี๋ยวค่ะ
มันสิบ่มันแล้วก็บ่หวานปานใดเนาะ
พอดี
พอดี กินแต่เก่านะหวานมัน แล้วตื่นเช้ามานะเว้าบ่ได้ เจ็บคออีแม่ ผู้ใดอิ่มหรือบ่อิ่มนะเบิ่งเอา ผู้หนึ่งนะพาบ่หยุดเลย <laughs> ตั้งหลัง
ตั้งบ่าย
อิ่มแล้วเหรอ อิ่มเบิดทุกคน ตอนนี้ก็มีแต่เหลาบั้งข้าวหลามไว้ให้อีแม่กับอีพ่อมื้ออื่นเช้าเนาะ อบอุ่นแฮง โดยเฉพาะเวลาอยู่ใกล้กองไฟ เพราะว่าตอนนี้หนาว ลมเย็นวอยๆ มา อยู่ไปเฮิงกว่านี้ย้านเป็นไข้พี่น้องเอ้ย บ่มีผ้าห่มตุ้มคือบ่าวต้นเพิ่น
ตุ้มหมด นอนบ้าน
โอเค ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งบั้งข้าวหลามเนาะ ถ้าพี่น้องบ่มีสูตรก็เอาสูตรสลัดไปเฮ็ดได้ เฮ็ดกินก็ได้พี่น้อง เฮ็ดขายก็ได้เงินเนาะ
มีป่าบ่
โอเค ทุกคนคลิปนี้ไป
บ๊ายบายเนาะ
บ๊ายบาย จริง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฝันดีทุกคน